มาโน่ โพลกิ้ง ยอมรับทีมชาติไทยมีปัญหาเรื่องการรับมือลูกตั้งเตะกฤษดา กาแมนเล่นตรงไหนถึงจะมีประโยชน์สำหรับทีมชาติไทยก่อนที่จะไปติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องทางคุยแป๊บเรื่องบอลไว้ด้วยนะครับควันหลงของศึกฟุตบอลอุ่นเครื่อง FIFA Day A Match นะครับระหว่างทีมชาติไทยลงสนามเจอกับไต้หวันซึ่งต้องบอกว่าอันดับใน FIFA Ranking เป็นรองทีมชาติไทยเยอะเลยนะครับแต่ว่าเกมนี้กลับกลายเป็นเกมที่สนุกสูสีพลิกไปแล้วก็พลิกมาก่อนที่จะจบลงด้วยผลเสมอกันไป2-2ครับโดยเฉพาะลูกสุดท้ายทีมชาติไทยโดนตีเสมอจากลูกตั้งเตะหรือว่าลูกฟรีคิกอีกแล้วครับซึ่งหลังเกมมาโน่ โพลกิ้งครับเฮดโค้ชของทัพช้างศึกก็ยอมรับนะครับว่าเกมนี้ไม่มีข้อแก้ตัวนะครับต้องชมไต้หวันว่าสู้ได้ดีจริงๆนะครับเพราะว่าทีมมีเวลาเตรียมตัวปรับสภาพสนามแล้วก็ปรับตัวกับสภาพอากาศหลายวันเลยนะครับแต่อย่างที่บอกไปเกมนี้ทีมชาติไทยเล่นไม่ดีครับมาโน่ก็ยอมรับแบบแมนๆนะครับไต้หวันสู้ได้ดีครับสุดท้ายผลสกอร์ที่จบลงด้วยผลเสมอก็เป็นสกอร์ที่พวกเขาควรที่จะได้รับนะครับซึ่งมาโน่ก็ยอมรับนะครับว่าทีมเนี่ยเสียลูก set piece ซึ่งมันไม่ควรเกิดขึ้นนะครับแล้วก็จะพยายามกลับไปแก้ไขนะครับหากย้อนกลับไปในเกมอุ่นเครื่องนะครับทีมชาติไทย4 เกมหลังสุดทีมชาติไทยเสียประตูจากลูกตั้งเตะ3 ครั้งเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเกมกับเวียดนาม UAE รวมไปถึงไต้หวันต้องยอมรับแล้วนะครับว่าตอนนี้ทีมชาติไทยมีปัญหากับการรับมือลูกเซตพีซจริงๆนะครับซึ่งตรงนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีอย่างหนึ่งคือมาโน่เห็นจุดอ่อนแล้วก็ต้องมาแก้ไขแล้วก็มาโฟกัสจุดนี้อย่างเอาจริงเอาจังนะครับโดยเฉพาะการฝึกซ้อมแล้วก็การประสานงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นผู้รักษาประตูและก็กองหลังที่ยังคงมีปัญหาอยู่นะครับเราจะเห็นในหลายๆเกมกองหลังมักจะสื่อสารกับผู้รักษาประตูได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ตรงนี้ทั้งโค้ชผู้รักษาประตูมาโน่ โพลกิ้งรวมไปถึงนักเตะเองก็ต้องมาเน้นเป็นพิเศษนะครับในยุคของมิลวาน ลาเยวัชเนี่ยเขาจะมีการฝึกซ้อมโดยเฉพาะการประสานงานของคู่เซนเตอร์ฮาฟแล้วก็แบ็กโฟนะครับก็ไม่แน่ใจว่าทางมาโน่ในยุคนี้จะมีการฝึกซ้อมแบบนี้กันอยู่หรือเปล่านะครับถ้ายังไม่ฝึกซ้อมก็ต้องไปเน้นกันให้มากๆนะครับเพราะว่าหากเจอคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งกว่านี้ทีมชาติไทยอาจจะน้ำตาตกก็เป็นได้นะครับส่วนในเรื่องของเกมรุกแรกๆก็ถือว่าเหมือนจะเกรงนะครับพอปรับจังหวะได้ก็ถือว่าเล่นได้ดุดันแล้วก็เล่นได้มันเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะฝั่งขวาอย่างนิโคลัสบิเคลสันนี่ต้องบอกว่าสอบผ่านแล้วก็ เล่นได้ดีมากๆสมแล้วนะครับที่เขาเล่นอยู่ในยุโรปกับทาง OB โอเดนเซ่ครับส่วนในเรื่องของกฤษดา กาแมนนั้นก็ต้องยอมรับนะครับว่าปัจจุบันกฤษดาเป็นกองกลางตัวรับนะครับให้กับทางชลบุรีส่วนหนึ่งที่กฤษดาเล่นกองกลางตัวรับเป็นเพราะรูปร่างที่ค่อนข้างเล็กนั่นเองนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับบรรดากองหลังต่างชาติซึ่งในการลงเล่นให้กับทีมชาติไทยกฤษดา กาแมนกลายเป็นกองหลังตัวหลักในยุคของมาโน่ โพลกิ้งครับถามว่ากฤษดาเล่นได้ไหมเล่นได้อย่างแน่นอนนะครับเพราะเป็นตำแหน่งที่สร้างชื่อให้กับเขาตั้งแต่เยาวชนนะครับแต่ว่าเมื่อเจอคู่ต่อสู้ที่รูปร่างสูงใหญ่โดยเฉพาะบรรดาผู้เล่นจากตะวันออกกลางหรือพวกยุโรปตรงนี้อาจจะไม่เหมาะสมสักเท่าไหร่นะครับในการใช้กฤษดา กาแมนเป็นตัวหลักซึ่งถามว่ากฤษดาเล่นได้ไหมก็ถือว่าเล่นได้แล้วก็ควรที่จะมีการปรับแล้วก็เปลี่ยนเซนเตอร์ฮาฟแล้วก็วิธีการเล่นของกองหลังให้มากขึ้นกว่านี้นะครับสำหรับทางมาโน่ โพลกิ้งโดยเฉพาะการเอาผู้เล่นรูปร่างสูงใหญ่เนี่ยลงสนามในการเจอกับทีมที่รูปร่างสูงใหญ่พอๆกันนะครับแล้วก็ดันกฤษดา กาแมนไปเล่นเป็นกองกลางก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีให้กับทีมชาติไทยนะครับจริงๆแล้วทีมชาติไทยมีนักเตะหลายคนฝีเท้าดีแล้วก็ใกล้เคียงกันนะครับสามารถหมุนเวียนปรับเปลี่ยนตำแหน่งกันได้นะครับไม่ต้องให้นักเตะคนใดคนหนึ่งยึดตัวจริงตลอดแล้วก็ให้นักเตะได้สู้แล้วก็แย่งตำแหน่งตัวจริงกันเชื่อว่าการแข่งขันในทีมก็จะเข้มข้นขึ้นแล้วก็หากใครคว้าโอกาสทองได้โอกาสลงสนามแล้วก็คว้าไว้ได้ก็สมควรที่จะยึดตัวจริงนะครับมันทำให้แรงกระตุ้นต่างๆของนักเตะเนี่ยมีเพิ่มมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับส่วนข้อสรุปนะครับที่ผมตั้งหัวข้อไว้ว่ากฤษดา กาแมนควรเล่นในตำแหน่งไหนดีนะครับผมยังเชื่อว่าตำแหน่งกองกลางตัวรับเป็นตำแหน่งที่น่าจะสร้างประโยชน์และก็ช่วยให้ทีมชาติไทยได้เยอะขึ้นกว่าการเล่นเป็นเซนเตอร์ฮาฟครับ